กะทิหิ้วหวีผ่าตัดไส้ติ่งแต่เคลมประกันไม่ได้ จากกรณีกะทิหิ้วหวีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังออกมาไลฟ์ผ่าน TikTok เล่าประสบการณ์การผ่าตัดไส้ติ่งอักเสบที่มีค่ารักษาพยาบาลมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท แต่พอไปเคลมประกันก็ไม่สามารถเคลมได้ ทั้งที่ทุนประกันอยู่ที่ หก ล้านบาท กะทิหิ้วหวีระบุว่าตนได้ซื้อประกันซึ่งมีประกันสุขภาพพ่วงมาด้วยทำประกันแล้วเป็นระยะเวลา เจ็ด เดือน จ่ายเบี้ยปีละ สามหมื่นหกพัน บาท ถึง สามหมื่นเจ็ดพัน บาท กะทิเคยมีประวัติการทำหน้าอกและดูดไขมันมาก่อน ทางประกันก็ไม่ได้ว่าอะไร และมีการอนุมัติให้ทำประกันสุขภาพได้ตามปกติ กระทั่งวันที่ สาม กันยายนกะทิมีอาการเท้าบวม และหมอระบุว่าเป็นเรื่องปกติของคนที่ใส่ส้นสูงตลอดเวลา ซึ่งตอนนั้นคุณหมอได้ทำการรักษา มีค่าใช้จ่าย สองหมื่น บาท กะทิต้องสำรองจ่ายไปก่อน จากนั้นในเดือนตุลาคม กะทิเกิดปวดจากการผ่าตัดไส้ติ่ง กะทิได้ปรึกษาประกันในเรื่องนี้ ประกันบอกว่าสามารถให้กะทิเข้าพบหมอ และไม่ต้องสำรองจ่าย และแอดมิดได้เลย เหมือนเคสอุบัติเหตุ แต่มีข้อความระบุเล็กๆว่าการอนุมัติสินไหมขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของกรมธรรม์และความจำเป็นของทางการแพทย์ อย่างไรก็ตามเมื่อกะทิออกจากโรงพยาบาล บริษัทประกันกลับส่งข้อความมาบอกอีกว่าต้องรอข้อมูลเพิ่มเติมจากโรงพยาบาล ซึ่งทางโรงพยาบาลก็ส่งข้อมูลให้ประกันหมดแล้ว และสุดท้ายทางประกันก็ไม่อนุมัติจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลให้ โดยอ้างว่าต้องดูประวัติการตรวจสุขภาพก่อน และตอนนี้ก็ยืมเงินเพื่อนมาสำรองจ่ายก่อนด้วยกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม บริษัทโตเกียวมารีประกันชีวิตได้ออกมาชี้แจงกรณีดังกล่าวระบุว่าจากเหตุการณ์ที่ปรากฏในสื่อโซเชียล กรณีบริษัทปฏิเสธให้บริการแฟลชเคลมในการเข้ารักษาในฐานะผู้ป่วยในแก่ผู้เอาประกันภัย ซึ่งส่งผลให้ผู้เอาประกันภัยต้องสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาลไปก่อนนั้น ทางบริษัทรู้สึกเสียใจอย่างยิ่ง และต้องขออภัยมาณที่นี้กับเหตุการณ์ความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นกับผู้เอาประกันภัย ทั้งนี้บริษัทมินิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ดังกล่าว และได้เร่งกระบวนการพิจารณาสินไหม และขอชี้แจงเพิ่มเติมในกรณีที่เกิดขึ้นดังนี้ ท่านผู้เอาประกันภัยได้ทำการเรียกร้องสินไหมจำนวน สอง ครั้ง วันที่ สี่ ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเรียกร้องสินไหมครั้งที่ หนึ่ง ผู้เอาประกันภัยได้ใช้บริการผู้ป่วยนอก ซึ่งในกรณีนี้บริษัทมีความจำเป็นที่จะต้องตรวจสอบสภาวะสุขภาพก่อนทำประกันภัย และบริษัทกำลังดำเนินการอยู่ วันที่ สิบแปด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเรียกร้องสินไหมครั้งที่ สอง ผู้เอาประกันภัยได้ใช้บริการผู้ป่วยใน ซึ่งบริษัทสงวนสิทธิ์ให้ผู้เอาประกันภัยต้องสำรองจ่าย เนื่องจากการตรวจสอบสินไหมครั้งที่หนึ่งยังไม่เสร็จสิ้น บริษัทเข้าใจและตระหนักถึงความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น แต่บริษัทมีความจำเป็นตามหลักการข้างต้น และได้เร่งพิจารณาสินไหมอย่างเต็มที่ โดยบริษัทคาดว่าจะทราบผลการตรวจสอบภายในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และบริษัทจะเร่งแจ้งผลการพิจารณาให้ลูกค้าผู้ถือกรมธรรม์รับทราบ รวมถึงแจ้งสื่อมวลชน และสาธารณชนให้ทราบถึงผลการพิจารณาโดยทั่วกัน